ขอจงหยุดฟัง สั่งเสียง
ทำใจดีไว้ก่อนนะพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
สั่งลูก สั่งเมียทั้งสอง มาอยู่ข้างๆนั่งประคอง จากลูก จากน้อง ที่ห่วงโอ้ย
เสด็จพ่อ
พระทำพระไทย
กระหม่อมฉันอยู่นี่แล้ว
ให้ ดีดี
มอนิเตอร์ตัวเนี้ย
อย่าเพิ่งหนี เมียไป เมียขอ พร วอนไว้ ต่อเทพไทย แดนสวง โอ้ยทงจอมเรือ ชู ที่ท่าน
ทำใจดีไว้ก่อน
จงอยู่ ยืนนาน ข้าราชบริพาร ข้าราชการเป็นห่วง
พระโอรสแก้วฟ้า ลูกก็ปรารถนารวมบุญ ไม่อยากจะเป็น วัยรุ่น ที่ ล่มบุญลาลวง
พระกล้าเศร้า เฝ้าคิดถึงชีวิต สุริยา พระโอดอ้อย โหยหา ดูแล้วช่างน่า เป็นห่วง พวกข้าราชการ จะพากัน เศร้าหมอง ทุกคนต้องน้ำตานอง เมื่อพอทอง ไปร่วง
พี่ขอ ให้น้องปิ่นทิพย์ จงเป็นประทีปส่องทาง ลูกแก้วฟ้า ก็ลา เสด็จพ่อ พระไทยพ่อยัง เป็นห่วง ถึงวันรันทด หมดอายุ ในนามของสุริยา วันนี้
พ่อขอ ลา อโยธยาเมืองหลวง ขอลาแล้ว ลูกแก้วฟ้า
เสด็จพ่อ
พ่อขอลา ลูกรัก ให้เจ้า จงเป็น เสา หลัก
ทำใจดีๆไว้ก่อน
ขอจงอารักษ์ เมืองหลวง
อาการชักไม่ค่อยดีนะครับ
จงภาคเพียร เรียนให้ครบ เพื่อเป็นนักรบ ชั้นนำเรื่องทศพิธ ราชธรรม เจ้าเป็นผู้นำต้องห่วง
เจ้าพี่
พ่อ
ไม่เป็นอะไรนะเบคะ
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ
การชักไม่ค่อยดีครับมีรถหน่วยกู้ภัยไหมครับ
แก้วฟ้า
พระเจ้าค่ะ
จะสัญญากับพ่อ จะต้องแก้แค้น ให้กับพ่อ สัญญานะลูก
สัญญากระหม่อมฉันสัญญา
เป็น
พี่คะ
พี่ฝากลูก ฝากแผ่นดินของพี่ด้วย สัญญา จะไม่ทอดทิ้งลูก
ผมจะทำหน้าที่แทนเจ้าพี่ไม่ให้ขาดตกบกพร่อง อย่าห่วงเลยเพคะ
พระกล้า เขาต้องการเจอตัวพระกล้า ท่านอยู่ไหน พระกล้า ข้าขอ แต่งตั้งให้ท่าน เป็นถึงผู้สำเร็จราชการ ท่านรักข้าเสมอไหน
มาใกล้ๆพ่อแล้ว
ก็ขอให้รักลูกและเมียข้า เสมอนั้น พระองค์ต้องไม่เหนื่อยทุกคนสัญญากับข้า
ไม่ พระเจ้า
มนุษย์เรา เกิดมา เมื่อถึง ชะตา ต้องไป เคยใหญ่โต เป็นโพใหญ่ ตอนนี้กิ่งใบ หล่นลวง ให้เจ้า ทั้งสอง จงป้องปก
เจ้าพี่
ชาวพระศพ ทั้งปว
เสด็จพ่อ
ง พระองค์ท่านทำไมเป็นนั้น
ใจดีไว้ก่อน
พระองค์ท่าน ไม่ พระองค์
และแล้วดวงวิญญาณของพระองค์ก็หลุดลอยออกจากร่าง ไปสิงสถิตอยู่ที่ป่าช้าวัดหนองหวายครับพี่น้อง ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นทุกคนก็ต้องไป ไม่ว่าลิเกหรือคนดูแล้วอยู่ที่ช้าหรือไวเท่านั้น ที่แน่ๆตอนนี้ลิเกเสร็จเป็นหนึ่งแล้วครับ
แล้วในที่สุด อโยธยา ก็ต้องมาขาดองค์พระมหากษัตริย์อีกหนึ่งพระองค์ หลับให้สบายแต่ไปคิดเจ้าพี่
เสด็จพ่อ
ผมฉันให้สัญญาต่อหน้าพระสงฆ์ เจ้าพี่จะไม่ตายฟรีแน่ ผมจะให้สัญญา
ตื่นมา
ทหาร จงได้นำพระศพของเจ้าพี่แสงสุริยา ขึ้นสู่หอธรรมสังเวชเดี๋ยวนี้
ตื่นมาก่อน สบายแล้ว
เนี่ยครับตกมาสองฉากเสียชีวิตรางวัลก็ได้ค่าตัวก็อีก 2,000 ครับนี่ ทองหยอดรับรางวัลหน้าเวทีก่อนครับไม่ใช่ขอโทษแม่ก็จะไปทำธุระมาโถ เนี่ยขอโทษขอโทษขอโทษ เรานึกว่าจะได้
แก้วฟ้า
พระเจ้าค่ะ
จำไว้นะลูกต่อไปนี้ เธอจะต้องเป็นตัวแทนของพระบิดาปกครองคนทั้งแผ่นดินอโยธยาให้ได้ รัตนาวดีศรีสุดา จงช่วยกันดูแลบ้านเมืองให้เป็นหูเป็นตา อย่าให้คิดไปใครมาข่มเหงรังแกบ้านเมืองเราได้ตามที่สัญญาดิ พระตาสงคราม จงรีบไปรับสมัครคนที่มีความสามารถจำนวนหนึ่ง เข้ามาเป็นทหารในเมืองของเรา เพราะเราต้องการจะแก้แค้นของไอ้พวกชาวหงสาวดีอีกครั้ง เพื่อยึดอำนาจ กลับคืนสู่อโยธยาของเรา
พระเจ้าค่ะ
ฝากด้วยนะ หามาให้เยอะๆนะ
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง